10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้เวลาคุยข่าว 10 โมงครับ วันนี้จันทร์ที่ 15 กุมภาพันธ์กับเป้แล้วก็เมลครับ
ค่ะ สวัสดีคุณเป้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะควันหลงวาเลนไทน์เรายังสีแดงอยู่นะ
ผมมีดอกไม้ให้คุณด้วยนะฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะอ่ะไม่ใช่ <laughs> นี่คุณเป้ก็แหมนะเนียนๆเลยมา
เป็นไงฮะ ได้กี่ช่อฮะเมื่อวาน
ไม่ได้ค่ะ สดๆแบบนี้ไม่เหมือนคุณหรอกไปสวีทที่ไหนมาล่ะ
ของผมก็เรียกว่าไม่อย่าสวีทเลย
ไปครอบครัวเนาะเห็นใน Facebook เมื่อวานนี้ดิฉันกดไลค์รัวๆไม่ทันเลย
ไปครอบครัว
เพราะแต่ละคนเนี่ยเขามาบอกรักกันมอบช่อดอกไม้กันผ่านทาง Facebook Instagram แม่คนโสดอย่างเราก็กดไลค์รัวๆไปนะ
ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณไม่ได้ ไม่มีทางเป็นไม่ได้
<laughs> อ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ พาไปดูควันหลงย้อนหลังวาเลนไทน์กันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะคือว่ามีเด็กนักเรียนมัธยมนะคะ ซึ่งศึกษาอยู่มัธยมปลายของโรงเรียนแห่งหนึ่งในสหรัฐค่ะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่โชคดีสุดๆสำหรับพวกเธอเลยนะคะ ส่วนจะเป็นเพราะอะไรไปติดตามชมได้จากข่าวนี้กันค่ะ โดยเคดินคลอค่ะ นักเรียนหญิงคนหนึ่งในโรงเรียนมัธยมสกายวิวทางตอนเหนือของ
School.
มลรัฐยูทาห์ของ สหรัฐนะคะ เ ป็นหนึ่งในนักเรียนหญิงราว
Become the talk of the town.
800 คน
Around 800 flowers that
ที่ได้รับดอกคาร์เนชั่น
One for every girl at Skyview High School.
สำหรับวันวาเลนไทน์ ในปีนี้ค่ะ
I don't think a girl should be left
โดย ดอกไม้ที่เธอได้รับนี้มาจากเฮ เดนกอดฟรี
Hayden ordered the flowers himself,
รุ่นพี่ใจดีในโรงเรียนที่สั่งซื้อดอกคาร์เนชั่น
recruited some friends, and just before school ended on Thursday for the long weekend,
ด้วยตัวเอง พร้อมกับเกณฑ์เพื่อนๆมาช่วยกันมอบดอกไม้ให้กับเด็กนักเรียน
asked them out. Especially when you consider it cost this student nearly $500 to pull off.
หญิงทุกคนในโรงเรียน ก่อนที่จะถึงวันหยุดยาวในช่วงของวันวาเลนไทน์ค่ะ โดยเฮเดนบอกว่า ช่วงวาเลนไทน์
You might think Hayden is the luckiest guy in school right now.
เด็กสาวไม่ ควรที่จะถูกละเลย
โอ้โห
และหลายคนอาจคิดว่าเขาคงจะกลายเป็นหนุ่มเนื้อ
800 girls with flowers, 800 potential dates for this big man on campus.
หอม เพราะว่าอาจจะมีคู่เดทถึง 800 คนเลยที เดียวค่ะ
Except Craw is still a little bit giddy
แต่ว่า สาวๆหลายคนอาจจะต้องเสียใจนะคะ งานนี้เพราะว่าหนุ่ม เฮเดนเขามีแฟนแล้วค่ะ
after what happened at school.
ซึ่งแฟนสาวของเขาก็ชอบในสิ่งที่เขาทำและมองว่าเป็น เรื่องที่น่ารักมาก
That's right.
เพราะว่าการได้เห็นสาวๆทุกคนถือดอกไม้พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเธอ
He's taken.
ก็ทำให้เธอนั้นรู้สึกมีความสุข แล้วก็ภูมิใจในตัวแฟนหนุ่มของเธอเอามากๆเลยค่ะแหมอิจฉาจังเลยเนาะมีแฟนน่ารักใจดี แต่ว่าแฟนสาวเขาก็เข้าใจนะ
ครับ
ไม่หึงไม่ห่วงใช่ไหม
เออถ้า
เป็นเราหึงนะ
ใช่ถ้าแฟนไม่เข้าใจนี่ การทำแบบนี้นี่เสี่ยงมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อาจจะโดนงอนได้นะ
ครับจะพาไปที่สหรัฐครับคุณผู้ชมครับจะพาไปดูการเรียนเต้นนะครับแต่ว่านักเรียนที่ไปเรียนเต้นเนี่ยเป็นทหารผ่านศึกที่เขาใช้การเต้นมาบำบัดครับเดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับเป็นโครงการที่จัดขึ้นครับชื่อว่า
ค่ะ
Dancing Well มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยให้ทหารผ่านศึกในสหรัฐแล้วก็ครอบครัวนะครับผ่านความเครียดหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงหรือว่า PTSD และอาการอื่นๆนะครับ ผ่านการเรียนเต้น
Can tune out the battle and tune into
Test Sponsor ผ่านการเรียนเต้นนะฮะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือ Test Sponsor
But really,
เป็นหนึ่งในทหารผ่านศึกที่เข้าร่วมก็บอกว่าเขาเผชิญกับเหตุการณ์ร้ายๆมา 2-3 ครั้ง ตอนที่เป็นทหาร
But looking at him here, you would
แล้วก็ไม่เคยที่จะรับมือกับเหตุการณ์เหล่านั้นได้ แต่หลังจากที่เขามาร่วมกิจกรรมมาเรียน เต้นเนี่ยนะฮะเพียงแค่
Dancing Well's organizer says the idea started to help improve soldiers' memory.
3 นาทีเขาก็ พบว่ามีรอยยิ้มเกิดขึ้นบนใบหน้าของเขา
They quickly realized it also lowered pain, reduced anxiety,
แล้วพอ มองไปรอบๆ เนี่ยก็เห็นรอยยิ้ม บนใบหน้าทหารผ่านศึกด้วยเช่นกัน
and reconnected bonds.
กิจกรรมนี้จะช่วยพัฒนาความทรง
Even inspired this veteran to sign up as a volunteer.
จำของเหล่าทหารผ่านศึกนะครับทำให้เขารู้สึกว่าการ เต้นช่วยลดความ
This go around, organizers hope to turn things up again soon.
เจ็บปวดให้ น้อยลง ลดความกังวลแล้ว ก็ทำให้เกิดการสร้างสายสัมพันธ์ใหม่ขึ้นมา
Long the vets are willing to give it a chance.
รวมทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับทหารผ่านศึกบางคนเป็นอาสาสมัครได้อีกด้วยนี่นะฮะการเรียนเต้นก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้คลายเครียดได้
ค่ะ ผ่อนคลายนะ
บางคนเครียดเนี่ยเขามีเทคนิคแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ให้เอาปากกามากัดไว้
จริงเหรอ ช่วยไงคะ
คือเอามากัดแบบนี้หน้ามันจะออกอย่างเงี้ยเหมือนจะยิ้มแล้วสมองเนี่ยมันจะไม่รู้ว่าเราอะยิ้มจริงหรือว่ายิ้มหลอกพอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ยิ้ม อ๋อ
สมองมันจะค่อยๆลดความเครียดลงได้
แต่ดูปากกานิดนึงนะ สกปรกหรือเปล่า
ใช้ต่อไหมฮะ
<laughs> ไม่ต่อแล้วค่ะ <laughs> พาผู้ชมกลับมาที่บ้านเรากันบ้างดีกว่าค่ะ ไปที่จังหวัดขอนแก่นกันนะคะ พาไปดูการแข่งขันไถกลบปอเทืองค่ะ ซึ่งบรรยากาศนั้นก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานเลยทีเดียวค่ะ โครงการปลูกปอเทือง ต้นทุนลดผลผลิตเพิ่ม เสริมรายได้ มีขึ้นที่บ้านโคก อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่นค่ะ หลังจากในพื้นที่นั้นประสบปัญหาดินเสื่อมโทรมจากการปลูกพืชเศรษฐกิจมาเป็นเวลานาน จึงต้องมีการปรับปรุงบำรุงดิน โดยไฮไลท์ของงานก็อยู่ที่การแข่งขันไถกลบปอเทืองค่ะ ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนก็ไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวนะคะ งัดฝีมือซิ่งรถไถเร่งเครื่องเต็มที่ ท่ามกลางกองเชียร์ที่เชียร์กันอย่างสนุกสนาน หลังจากขับเคี่ยวกันอย่างสูสีตลอดระยะเวลาการแข่งขัน ที่กรรมการกำหนดไว้ด้วยการเปิดเพลงเพลงหนึ่งเพลงนะคะ ซึ่งผู้ชนะสามารถไถกลบปอเทืองพื้นที่รวมมากที่สุดสำหรับการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกปอเทืองนอกจากจะเป็นการปรับปรุงบำรุงดินแล้ว ช่วงที่ปอเทืองออกดอกเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งพื้นที่หลายพันไร่ ยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผู้สัญจรผ่านไปมา ต้องแวะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ โอ้โหจะบอกว่าดิฉันชอบมากเลยต้นปอเทือง เวลาเราไปถ่ายรูปมันสวยจริงๆนะ สีเหลืองเต็มท้องทุ่ง
ผมยังไม่เคยไป
ไม่คุณเคยยังเคยเห็นต้นปอเทืองเป็นจริงๆหรือยัง
ยัง
สวยมาก
เคยแต่ไปถ่ายกับต้นทานตะวัน
อ
แต่ปอืเทืองนี่ยัง
ม ปอเทืองมันจะเตี้ยกว่า คือทานตะวันสูงไง
ครับ
ปอเทืองมันจะตัวแบบเหมือนแบบเวลาเราไปถ่ายมันจะพอดีกว่า เพราะว่าถ้าแบบต้นทานตะวันมันสูงใช่ไหมมันจะเลยหัวเราไป
จะบังหน้าไง
ใช่ <laughs>
เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับช่วงหน้ามาตรวจสอบดวงชะตากับอาจารย์คฑาครับ
ในคุยข่าว10 โมง 10 โมง
ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตาในสัปดาห์นี้นะครับกับอาจารย์คฑาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป้ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ Happy Valentine
ครับ
รักใครก็ไม่เท่ารักตัวเราเอง แล้วก็รักของคุณพ่อคุณแม่และก็คนในครอบครัวเรานะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ซาบซึ้งใจมาก
อ่า ครับ
ต้องขอบคุณที่สุดเลยก็คือเมืองไทยสมายคลับ แล้วก็เมืองไทยประกันชีวิต แล้วก็เดอะมอลล์นะฮะแล้วก็เอ็มการ์ดนะฮะ
ครับ
ก็ได้ร่วมกันจัดนะ8 คู่รักเอาเลขมงคลด้วยนะฮะไปรับประทานอาหารกันที่
อืม
Four Seasons นะฮะ M Quartier โอ้เป็ดย่างอร่อยมาก
ครับ โอ้โห
แล้วก็ได้รับประทานอาหารมงคลได้บอกรักกัน มีความสุขเลี่ยงเลี้ยง วันนี้เลยเอาเคล็ดลับมงคลมาฝาก
ครับ
ใครที่อยากจะมีความรักที่มีความสุขนะฮะก็จัดวางกล่องดนตรี หรือว่าดอกไม้นะฮะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ จะเป็นคริสตัลเป็นหินเป็นหยกเป็นเซรามิกก็ได้
ครับ
สีสดใสแดงส้มอิฐ จะเป็นหมอนอิงเป็นพรมก็ได้ นะสบายสบายเก๋ๆอย่างอาจารย์นี่ไปซื้อประจำเพราะว่ามันง่ายที่สุดก็คืออะไรรู้ไหมพรมเอสเปกคาเปกคือซื้อพรมสีแดงสีส้มสีอิฐอย่างเงี้ยแล้วก็วางทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ฮะ
ซึ่งปีนี้เป็นทิศของความรักและก็ครอบครัว อันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมฮวงจุ้ยให้ประสบความสำเร็จและให้ครอบครัวอบอุ่น แต่ดีที่สุดเลยแทนกล่องดนตรี บางคนบอกเอ๊ะหากล่องดนตรีไม่มี หรือมีกล่องดนตรีแล้วก็ตาม บอกรักกันทุกวันดีไหม
ครับ ดีมากเลยฮะ
ป๊าป๊าอาจารย์นี่จะมี good night kiss หมาม้าประจำนะทุกคืนเลย
โอ้โห
อาจารย์ก็จะกอดหมาม้าแล้วก็บอกรักหมาม้าทุกวันก่อนออกจากบ้านนะครับป๊าป๊าก็เช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ ที่ทำให้ความรักมีความสุขแล้วก็ยืนยาวนะฮะก็เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้เวลากันและกันด้วยนะครับอ้าวก่อนจะไป วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์พรุ่งนี้ก่อนเลยพรุ่งนี้ไปก่อนเลย
ครับ
ไปที่ เอ็มควอเทียนะฮะไปเจอกันที่รมรวิน
ครับ
จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของโง่เฮงเอ๊ะโง่เฮงดีน่าต้องมีออร่าแล้วมันจะส่งผลยังไง เก๋ไก๋แบบไหน เสร็จเรียบร้อยแล้ววันพุธเราต้องไปเจอกันเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะกับพรีมาเดียมอนแล้วก็พรีมาโกนะไปเจอกันว่าเลือกซื้อเพชรเก๋ๆแบบไหนแล้วเพชรนี่มันส่งพลังยังไง
ครับ
โตโยต้าชัวพลาซ่าแอตตินี่วันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์เราไปเจอกัน ส่วนวันที่ 20 แน่นอน อาจารย์คทาก็จะไปแล้วก็เฮียกวงไปด้วยนะเฮียกวงไปตั้งแต่วันที่
ครับ
20 เลยเฮียกวงเจ๊อ๋อยนี่
ไปไหนฮะ
ไปเปิดงานบูชาดาวที่วัดเขตนาบุญญารามจังหวัดจันทบุรีและวันที่ 22 กุมภาพันธ์ขอเรียนเชิญชาวจันทบุรีและคุณผู้ชมคุยข่าว 10 โมงทุกท่านร่วมรับเสด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จทรงพุทธาภิเษกและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระประธาน3พระองค์ของวัดเขตนาบุญญารามด้วยนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตเราไปวันจันทร์กันเลย
ครับ <laughs> วันจันทร์
ม้วนเลยนี่วุฒม้วนใหญ่เลยนะ
วุฒิบอกเข้าได้แล้วเข้าวันจันทร์เข้าวันจันทร์
วันจันทร์เอามาวันจันทร์เลยคุณที่เกิดวันจันทร์มาแล้ว7เหรียญ9เหรียญ4เหรียญมีแต่เหรียญเหรียญเหรียญก็มีแต่เงินเงินเงินโอ้โห
วันจันทร์นะ โอ้โห
คนที่เกิดวันจันทร์สวดนะมามีมามหาลาภายติพุทธศาสสุวรรณังวาและตังวามณีวาทนังวาปีจังวะทังวะปะทังวาเอหิเอหิอาคัจเฉยะอิติมีมานะมามิหังเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภดีไหม
ครับ
ส่วนเรียกหนุ่มๆเก็บไว้ก่อนเพราะว่าสัปดาห์นี้นี่เน้นเรื่องเงินเพราะว่าใช้เงินไปเยอะแล้ว
อืม
<laughs> ตรุษจีนก็แจกแตะเอียใช่ไหมแล้วก็ไปเที่ยวช้อปปิ้งวาเลนไทน์อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอนิดหนึ่งนะฮะวันจันทร์ในเรื่องการเงินเด่นแต่ในเรื่องความรักอาจจะต้องให้เวลาซึ่งกันและกันและอย่าลืมบอกรักกันนะจะบอกรักกันผ่านรายการเราก็ไม่ว่ากันนะฮะแต่ต้องระมัดระวังหน่อยคือปลายสัปดาห์เกี่ยวกับสุขภาพถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมสวดพระคาถานี้นะฮะก็ทำให้เรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภเราไปวันอังคารกันคุณที่เกิดวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่อะไรมาดูกัน2เหรียญเจ้าชายเหรียญและ2คทาแม่2เหรียญนี่หมายถึงอะไรรู้ไหมใช้เงินเก่งต้องระวังขาดสภาพคล่องทางด้านการเงินแต่เด่นที่สุดเลยคือเกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วก็เพื่อนนี่คุณที่เกิดวันอังคารสบายมากเลย
ครับ ครับ ครับ
เพื่อนกินเพื่อนไม่ต้องไปหาไกล
โอ
กิ้นกันไปก็กินมาอยู่แค่นี้
กินแค่สัปดาห์เดียวพอนะอาจารย์สัปดาห์หน้าดวงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
จะบ้าเหรอกินกันแล้วก็ต้องรักกันให้มันตลอดสิ
อ๋อ
ตอนแรกเริ่มกินมันเป็นช่วงสัปดาห์เริ่มกิน
อ๋อ
เข้าใจอย่างพอกินแล้วอร่อยก็กินต่อ
อ๋อ
กินไม่อร่อยทำไง
ก็เพื่อนตั้งเยอะ เรามีเพื่อนตั้งเยอะ
เปลี่ยนเพื่อนเลยเหรอโอ้โหร้ายเนี่ยนะเจ้าชายเหรียญเขาบอกว่าจะเจอความรักที่เกิดมาจากความเป็นเพื่อนและจะทำให้มีความสุขอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินสัปดาห์นี้เด่นที่สุดคือเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ดินและเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจเสื้อผ้าลงพิมพ์ของเครื่องประดับอ
อืม
c เซสซอรี่ต่างๆสวดติหังจะโตโรทีนังทั้งหมด8จบนะก็จะเป็นสิริมงคลกับชีวิตของเราเราไปวันพุธกัน
ครับ
คุณที่เกิดในวันพุธได้อิทธิพลของไพ่5ดาบราชาดาบแล้วก็ราชาถ้วยโอ้โห ผู้ใหญ่ส่งเสริม
อืม
อันนี้เด่นเรื่องงานประจำนะงานประจำเด่นมีการขยับขยายมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆหรือผู้ใหญ่อาจจะแบบ เอ๊ะเราเลื่อนตำแหน่งไหมหรือว่าขยับขยายงานอะไรเดินหน้าลุยได้เต็มที่แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์
อืม
ก กับคนรัก
ครับ
บางทีต้องดูกันหน่อยหนักนิดเบาหน่อยต้องให้อภัยกันเขาบอกว่าถอยหลังคนละก้าวฟ้ากว้างไกลและสิ่งสำคัญที่สุด ตอนกลางคืนต้องทำไมต้องจบ ต้องจบคือโกรธกันอะไรกันมา good night kiss กันกอดกันแล้วจบเลยมีความสุขไหมมีความสุขรักกันยั่งยืนอันนี้สำคัญที่สุดคือคุณที่เกิดวันพุธอาจารย์ชอบมากนะคือตื่นเช้ามาเป็นหน้าที่ของเรางั้นพอเราทำอะไรให้กับคนรักเหมือนเดิมปั๊บ
ครับ
มันก็เขาเรียกว่าอะไรนะความโกรธมันก็ทุเลาลงไปเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าโกรธกันข้ามคืนอันนี้สำหรับคุณที่เกิดวันพุธต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดกับคนรักแต่เรื่องของงานประจำเด่นเป็นที่สุด
เออใช่ ครับ
ต่อไปเลยวันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดีได้ไพ่ราชาเหรียญ
พฤหัสครับ
Justice แล้วก็ราชินีดาบนี่ ได้ขยายครอบครัวมีบุตรนี่อันนี้สบายเลยสำหรับคู่รักที่กำลังอยากมีบุตรขยายครอบครัวรวมไปถึงซื้อบ้านที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์อีกเรื่องนึงคือเอกสารสัญญาคดีความจะมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จหรือว่ามีเกณฑ์ชนะเลิศโอ้โหโชคดีโอแมนผู้ใหญ่ในบ้านให้คุณแล้วก็ส่งเสริมแต่ต้องระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นดูแลกันเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับโทรศัพท์หานิดนึงแล้วก็หมั่นเยี่ยมเยียนนะฮะดูแลท่านด้วยนะครับราชินีดาบระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องบริวารอาจจะทำให้ของหายหรือมีเรื่องให้หงุดหงิดหัวใจดูแลกันถ้ามีโอกาสสวดพระคาถาพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมด19
อืม
จบนะครับแล้วไปวันศุกร์กันคุณที่เกิดวันศุกร์ได้อิทธิพลของไพ่โอ้โหดีเลิศ
ครับ
ได้ไพ่พระอาทิตย์พระอาทิตย์นี่หมายถึงเจริญรุ่งเรือง
อ๋อ
ก้าวหน้ามั่นคงเก๋ไก๋นะ7 ดาบแต่ต้องระวังโดนโกง ก่อนที่เขาจะโกงเราเราโกงเขาก่อนไปเลยดีกว่า
เออสัปดาห์นี้ลุยเลย
ลุยบ้าเหรอไม่ได้นะต้องมีคุณธรรมต้องมีศีลห้าจะไปโกงเขาไม่ได้นะ
<laughs> ครับ
วิธีการคือเลี่ยงเลี้ยง1ต้องรอบคอบ2สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ นะฮะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นก็จะได้เราเรียนรู้แล้วจะได้รู้ด้วยแล้วก็รอบคอบด้วยนะฮะอันนี้ก็เตือนกันไว้ก่อนแต่มีคาถาเรียกสติกลับคืนมาณชาลิติรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขทำอะไรจะได้ราบรื่นไร้อุปสรรคนะครับ6เหรียญการเงินเก๋มากครับคุณที่เกิดวันศุกร์ต้องตีสักทีหนึ่ง
ครับ ทำไมฮะ
เข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวาไม่เหลือเลยไม่ได้นะต้องหัดออมบ้าง
อ๋อ ครับ
ออมบ้างทำประกันชีวิตบ้างซื้อของเก๋ๆบ้างทำบุญทำทานบ้างชีวิตก็จะได้เหลี่ยงเลี้ยงแต่ว่าอย่าทำอะไรจนสุดโต่งเขาบอกให้เดินทางสายกลางพอดีพอดีคุณที่เกิดวันศุกร์สวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด21 จบในสัปดาห์นี้แม่ช้าไปหน่อยแต่ถือว่ายังไม่สาย
ครับ
ใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวแห้งเหี่ยวหัวใจคุณที่เกิดวันศุกร์จะได้เจอความรักจากการเดินทาง จันทบุรี
อืม
นครพนมด้วยนครพนมด้วย
เออ
กลับไปมาฆบูชาใช่ไหมมาฆบูชาเสร็จปั๊บ24 25ไปกับพี่สมศักดิ์ชลาชน
ครับ
ร้านชลาชนนะพี่อ่างอังพี่แดง
อ่า
ไปนครพนมอีกต่อแขวงคำม่วนเลยไหว้พระธาตุประจำวันเกิด
ครับ
มันต้องเจอทักจังหวัดนะ <laughs> เอาไปนะพูดเตรียมไว้เลยนะ
เออ ครับ
เอาต่อไปวันเสาร์เลยวันเสาร์ได้ไพ่มัจจุราชหนึ่งดาบและราชินีพระจาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรรู้ไหมแพทย์พยาบาลทหารตำรวจนี่เรื่องคนในเครื่องแบบเก๋ไก๋มากมีการขยับขยายได้ดีรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอาง healthy อะไรสุขภาพนะฮะโดดเด่นมากเกี่ยวกับ
อืม
Product ต่างๆจะมีการขยับขยายหรือว่ามีการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นระมัดระวังนิดนึงเพราะคุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้เสน่ห์แรงเป็นพิเศษ
ครับ
บางทีมีอย่างนี้ด้วยนะ เหมือน บางคนแทนที่จะซื้อดอกไม้ดอกไม้50 บาทได้ดอกเดียว ซื้อคอนดอมได้3 ดอก
โอ้คุ้มกว่าถูกกว่าด้วย
คุ้มกว่าถูกกว่าปลอดภัยด้วยไม่เอาสิคนละดอกงงเห็นมันเขียนกันในไลน์เลยอาจารย์อ่านก็ไม่เข้าใจ
เออเออ คนละดอกแล้วอาจารย์ แหม เออ เออ
ไปถามซันซันก็ไม่รู้เรื่อง
เออ
ก็งงดอกอะไรวะซัน
เออคนละดอกแล้วเออ
เสือก็งงเข้าใจอย่างเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยคนที่เกิดวันเสาร์นี่ต้องระวังเลยสัปดาห์นี้เสน่ห์แรงเป็นพิเศษ
ครับ อืม ครับ
จะทำอะไรก็ต้องหนึ่งคิดถึงตัวเองรักตัวเองก่อนรักพ่อแม่ด้วยเพราะคุณพ่อคุณแม่อุตส่าห์ให้ชีวิตเราดูแลเราเขาเรียกว่าทนุถนอมเราอย่าไปทำลายชีวิตตัวเองด้วยแค่
ครับ
เล็กๆน้อยๆก็ความที่ใครมาบอกรักเราอุ้ยจะไปเชื่อเขาได้ไงพ่อแม่บอกรักเรามาตั้งตลอดชีวิตถูกไหม
อืม ครับ ถูก
อันนี้สำคัญมากคุณที่เกิดวันเสาร์ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของรักซ่อนเร้นหรือว่าคนมีเจ้าของมาชอบนี่เสน่ห์แรงหน่อยแต่ไม่ต้องกังวลใครที่ยังไม่มีความรักสวดคาถานี้
อืม ครับ
เสกน้ำล้างหน้า ขอให้หน้ากูงามเหมือนพระจันทร์ขอให้ฟันกูงามเหมือนฟ้าหญิงใดชายใดเห็นกูรักกูหลงกูชอบกูชมกูโอมสวาหะ รับรองได้ดอกหนึ่ง ดอกกุหลาบสิจะมาช้าหน่อยก็ยังได้นะเอาไปวันอาทิตย์กันคุณที่เกิดวันอาทิตย์ดีใจมาก
อ๋อ ครับทำไมฮะ
อาจารย์ไม่อยากจะคุยเริ่มต้นก็ดวงดีแล้ว
ครับ
ก็มีเวลาเหลือตั้ง2 นาทีปกติ30 วิ
เออ
เห็นไหมหนึ่งเหรียญกับพระสังฆราชบอกว่างานเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาครูอาจารย์นักวิชาการงานเกี่ยวกับบันเทิง communication การติดต่อสื่อสารสำเร็จดีงานเกี่ยวกับการบริการต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ บริวารและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับยานพาหนะต่างๆอาจจะมีการซ่อมแซมหรือว่ามีการขยับขยายอันนี้ง่ายๆก่อนเลยซุปเปอร์คาร์ที่มีเอาไปติดฟิล์มลามิน่าซะจบ
อืม
เข้าใจอย่างคือหาเรื่องใช้จ่ายเงินนู่นนี่นั่นกันไปมันจะได้ไม่ต้องซ่อมแซมคือดีกว่าเสียไงดีไหมเอารถไปล้างเอารถไปเช็คอย่างเงี้ยดี
ครับ ครับ
สังฆราชเขาบอกว่าผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือส่งเสริมที่ดี ส่วนเรื่องของความรักเขาบอกให้พักไว้ก่อน
อืม
แต่เด่นที่สุดคือธุรกิจด้านบริการแล้วก็งานด้านบันเทิง ช่วงปลายสัปดาห์ยังจะเจอของที่หายไปได้คืนมา
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่าคุณที่เกิดวันอาทิตย์อะไรที่หายไปมีเกณฑ์ได้คืนมาไหมยกเว้นอยู่เรื่องเดียว
เรื่องอะไรฮะ
หัวใจหาย
โอ
ใจ้หายใจหายใจหายเพราะเวลาหมดนี่แหละ <laughs> วุฒิก็ใจหายอ้าวเรียบร้อยแล้วนะฮะใช้ชีวิตอย่างมีสติเราก็จะได้มีสตังค์คนที่เกิดวันอาทิตย์สวดพระคาถาอวิสุนุสานุติทั้งหมด 6 จบนะครับแล้วสัปดาห์นี้เราไปเจอกัน
ครับ
ทั่วประเทศไทยเลย 20 อย่าลืมจันทบุรีวัดเขตนาบุญญารามจังหวัดจันทบุรีบูชาดาวกัน
<laughs> ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พักโฆษณาก่อนครับ
ในคุยข่าว10 โมง
คุยคดีตีข่าว
สวัสดีค่ะอาจารย์ประมาณ
สวัสดีครับน้องโอยาดาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงคุยคดี
คุยคดี
ตีข่าวฟู่
ตีข่าว
ครับช่วงนี้ก็เปิดโอกาสท่านผู้ชมนะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายอยากจะสอบถามด้วยเสียงของตนเองสามารถฝากข้อความเสียงได้นะครับดอกจัน336056ครับ
ค่ะและถ้าเกิดว่าไม่สะดวกฝากเป็นข้อความเสียงก็ส่งเป็นข้อความมาก็ได้ใช่ไหมคะ
เป็นข้อความ SMS มาได้
ค่ะที่
4155556
และถ้าใครมีปัญหาเรื่องความจำ
อ้าวก็0853499755เรื่องของความจำเรื่องของความขี้หลงขี้ลืมนะครับ
ค่ะ
MD Made เนี่ยเป็นเภสัชโภชนภัณฑ์ที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย รับประกันครับว่า
ค่ะ
เป็นงานวิจัยของเขา วิจัยไปแล้วครับว่าคนที่มีโรคเป็นโรคความจำเสื่อมหรือมีเพียงภาวะความจำเสื่อมหรือว่าคนปกติเนี่ยถ้าได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์ MD Made เข้าไปนะครับ ติดต่อกัน3 เดือน ประสิทธิภาพสมองจะสูงขึ้นโดย ปรากฏเป็นนัยยะทางสถิติอย่างชัดเจน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากจะเสริมสร้างความจำนะครับ ได้เลยครับทีมงาน MD Made รอแล้วครับ
ค่ะ
โทรหาได้เลยครับ0853499755อ้าวข้อความเสียงฝากไปเยอะนะโอ้
ค่ะ
ทีมงานครับเชิญเลยครับส่งข้อความเสียงมาเลยครับ มาอย่างครับ
สามีหนูเป็นคนไทยแต่หนูอยู่ในประเทศไทยแต่หนูไม่ได้เกิดประเทศไทยหนูใช้บัตรไม่ใช่บัตรแรงงานต่างด้าวหนูใช้บัตรในกาญจนบุรีไซโยกค่ะหนูไม่สามารถโอนสัญชาติได้หรือเปล่าคะเพราะแฟนหนูเป็นคนไทยอยู่แล้วค่ะ
ก็ คือตอนนี้เนี่ย คือเราไม่ใช่คนไทย เราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะใช้บัตรแรงงานต่างด้าวบัตรกาญจนบุรีไซโยกหรือบัตรเขียวบัตรอะไรต่างซึ่งเป็นคือปกติเราอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเราเข้าเมืองมาโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
เขาก็จะควบคุมเราให้อยู่ในพื้นที่ออกบัตรให้อะไรต่างรวมทั้งแรงงานต่างด้าว กรณีแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะแปลงสัญชาติได้ เราจะแปลงสัญชาติไทยมันไม่ได้นะ
อืม
แล้วก็จะไปจดทะเบียนสมรสก็ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไงคะ
เพราะกระบวนการที่มันเข้าเมืองมาเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
อ่ะ
มันจะต้องกลับไปบ้านเราก่อน
อ่ะ
กลับไปบ้านเรากลับเป็นพม่ากลับไปพม่าเป็นเขมรกลับไปเขมรเป็นลาวกลับไปลาว
ค่ะ
กลับไปพิสูจน์สัญชาติก่อนว่าตัวเองเป็นมีสัญชาติลาวสัญชาติพม่าสัญชาติเขมรสัญชาติเวียดนาม พอพิสูจน์สัญชาติได้ปั๊บเป็นคนสัญชาติเวียดนามสัญชาติพม่าก็ได้ แล้วก็ถือหนังสือเดินทาง เข้ามาประเทศไทย
อืม
กระบวนการนี้มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วต่อไปจะจดทะเบียนสมรสจะขอแปลงสัญชาติอะไรก็สามารถทำได้หมด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนประเทศไหน นะครับก็กลับประเทศไปก่อน ไปพิสูจน์สัญชาติไปดำเนินการได้เลยครับ
อาจารย์คะมีข้อความจาก SMS ฝากกันมามากมายเลยค่ะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะเริ่มต้นว่าพอดีว่าหลานชายนะคะไปมีเรื่องกับคู่อริเสร็จแล้วก็เกิดการชกต่อยกันค่ะทั้งสองเนี่ยนะสาหัสพอกันแต่ว่าคู่กรณีเนี่ยนะคะได้ไปแจ้งความก่อนในขณะที่หลานชายนอนอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะจนทำให้ตอนนี้เนี่ยนะคะหลานชายตกเป็นจำเลยในข้อหาทำร้ายร่างกายอย่างนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรดีซึ่งพยานใกล้เคียงเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าทางเราเนี่ยถูกกระทำก่อนแต่พยานไม่กล้าที่จะไปให้ปากคำเพราะว่าคู่กรณีของหลานชายเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลค่ะ
อ๋อครับอ้าวครับ ลำบากเหลือเกินนะ มีปัญหากับลูกของคนมีอิทธิพลและเป็นผู้มีอิทธิพลนี่ลำบากเหลือเกิน
อืม
ไอ้อย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ย เราตกเป็น จำเลยและเป็นผู้ต้องหาในคดีทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
เราก็ไปให้การปฏิเสธต่อพนักงานสอบสวน
ค่ะ
ให้การปฏิเสธว่ายังไงว่าที่เราต้องชกต่อยเขาเพราะเราป้องกันตัวแบบไหนก็ให้การไปตามความเป็นจริง
ค่ะ
นะครับแล้วก็หาพยานไปให้การ คดีเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาต้องสอบสวนเสร็จเขาจะต้องส่งให้อัยการสั่งฟ้อง
ค่ะ
ให้อัยการสั่งฟ้องพออัยการสั่งฟ้องเสร็จฟ้องเสร็จเราก็ต้องสู้คดีในศาลอีกว่าเราไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขาที่เราไปชกต่อยเขาเนี่ยเพราะเขาทำร้ายร่างกายเราก่อน สู้คดีให้หลุดก่อน
ค่ะ อย่างนี้เนี่ยเราจะใช้หลักฐานในเรื่องของการที่เรารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะเราได้รับบาดเจ็บจากการที่ชกต่อยเนี่ยเอาไปยืนยันได้ไหมคะ
ก็โอเค ก็อันนี้ก็เป็นหลักฐานแสดงว่าเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการชกต่อยกันคือ
ค่ะ
มันสนับสนุนว่าเราไม่เป็นคนทำร้ายเขาอย่างเดียวนะเขาทำร้ายเราจนเราบาดเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนที่เราทำร้ายเขาเนี่ยก็เพราะเขาทำร้ายเราก่อน
อืม
เราก็จำเป็นต้องป้องกันตัวต่อสู้อะไรต่างอันนี้ก็เมื่อตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยแล้วครับก็ต้องไปสู้คดีนะครับสู้ให้หลุดพอสู้หลุดแล้วจะกลับไปฟ้องไอ้คู่กรณี
ค่ะ
อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะไปแจ้งความก็ได้ว่าเขาจะทำร้ายร่างกายผม
แต่ว่า แจ้งความต่ออีกทอดหนึ่งก็ได้
แจ้งความอีกทีก็ได้ต่างคนต่างแจ้งความซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
ต่างความต่างคนต่างเป็นผู้ต้องหาต่างคนต่างเป็นผู้เสียหาย
แจ้งตอนนี้ยังทันใช่ไหมคะ
แจ้งตรงนี้ก็ได้
ค่ะ
นะครับหรือจะรอสู้คดีก่อนแล้วค่อยฟ้องเขาทีหลังก็ได้
ค่ะ อีกคำถามหนึ่งนะคะบอกว่าถ้ามีคนส่ง SMS นะคะมาต่อว่าเราเนี่ยหลายๆ SMS ว่าไปแย่งสามีเขาและเราเนี่ยไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะเราจะเอาผิดเขาได้ไหม เขาเคยเปลี่ยนเบอร์บ่อยๆในการส่ง SMS ค่ะแล้วบ่อยครั้งนะคะที่โทรมาแล้วก็ไม่พูดอะไร
อ๋อ คือหาว่าเราไปแย่งสามีเขาเนี่ยนะครับ ถ้าส่ง SMS มาด่าเราตรงๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็แค่ดูหมิ่นเรา ดูหมิ่นเราก็โทษเบาๆเบาๆนิดๆหน่อยๆไปปรับไปอะไรต่างโทษจำคุกก็ไม่เกิน1 เดือน
ค่ะ
แต่ถ้าส่ง SMS ไปบอกคนอื่นว่าเราไปแย่งผัวชาวบ้านเขาเป็นคนไม่ดีเป็นคนสารเพหลับนอนกับผู้ชายไม่เลือกที่เลือกทางอะไรต่าง ส่งไปด่าเรา
อืม
ให้กับคนอื่นรู้ อย่างนี้ผิดฐานหมิ่นประมาท
อืม
ผิดฐานหมิ่นประมาท
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเอาข้อความที่ด่าเราเนี่ยไปลงใน Facebook หรือว่าแคปหน้าจอจาก ไอ้ SMS ที่ส่งมาด่าเราแคปหน้าจอเสร็จปั๊บไปลงใน Facebook นะครับพอลงใน Facebook ปั๊บ ประชาชนเข้าถึงได้ก็เป็นความผิดตามกฎหมายคอมพิวเตอร์อีก
อืม
นำเสนอนำส่งข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าไปสู่ในระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ก็ โทษก็หนักขึ้นอีก
อืมแต่ทีนี้จากกรณีนี้เนี่ยเราก็จะเอาผิดเขาได้แค่ในเรื่องของการดูหมิ่นเราเท่านั้น
ค่ะเขาแค่ดูหมิ่นใช่
จะว่าในเรื่องของการก่อกวนได้ไหมคะเพราะว่าบ่อยครั้งโทรมาวางสายอย่างเงี้ย
คือที่ ด่าตรงๆเนี่ยด่าตัวๆเนี่ยมันไม่มีคนรู้
ค่ะ
รอให้มีคนที่สามรู้เมื่อไหร่เป็นคดีหมิ่นประมาทเลย
โอเคค่ะอาจารย์คะตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ประมาณมากค่ะ
ใช่ไหม เอาเลย ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ในคุยข่าว10 โมง 10 โมง
ท้ายนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของรายการด้วยนะคะ เสื้อผ้าพิธีกรหญิงจากปิงแอนเจค่ะ แต่งหน้าโดยแม็กและลาแมดูแลเส้นผมโดยโมโตเบเน่จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เวลาหมดนะครับ เป้และเมลลาคุณผู้ชมเลยครับ พบกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่า ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง